น้องสาวคนแล้วก็แฟนผมก็ลูกชาย
อ๋อ
แล้วก็
สี่คนเนาะ
สี่คนครับผม
แล้งไหมปีนี้
โอ้ปีนี้แล้งครับแล้งจนต้นกล้วยพับเลย
แล้ง โอ้โหต้นกล้วยพับเลยเนาะ
ครับผมแล้งมากเลย
นี่ปลูกข้าวโพดกินเอง
ครับปลูกข้าวโพดกินเองครับมัน ก็
ต้นหนึ่งได้ฝักเดียวใช่ไหม
ครับ บางต้นก็สองฝักครับท่าน
อ๋อ ของฝัก อืมนี่อยู่กันกี่ กี่ครอบครัวนู้นอีกครอบครัวนึงเหรอ
มันก็ครัวหนึ่งอยู่โน้นก็คือเขาไปทำงานรับจ้างเหมือนกันตอนนี้ก็มีอยู่ผมออกงานไม่ผมเป็นอัมพฤกษ์ครับ
อ๋อเอามาพืช
ออกงานไม่ได้
เอาเก้าอี้มานี่ก็ได้นั่งคุยนี่ แล้วสุขสบายดีไหมเนี่ย
ก็เรื่อยๆครับผมมันก็ อายุมากพอสมควรแล้วก็มันก็อย่างว่าเลยครับท่าน
สังขารเนาะ
ครับสังขาร
ใช้ไปเยอะ
ครับ
ก็เลย
เขาเอาคืนบ้างแล้ว
<laughs> ให้เขาเอาคืนแล้วเนาะ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวผมก็อาศัยงานประชาสัมพันธ์ตามวัดต่างๆครับผม
ประชาสัมพันธ์
จะเป็นงานฝังลูกนิมิตงานยกช่อฟ้าจะเป็นงาน
อ๋อเป็นโฆษกเหรอ
ครับผม ก็ถ้า
และ ทุกวันนี้ยังทำได้อยู่
ยังได้อยู่ครับตอนนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าให้ยืนพูดยืนประชาสัมพันธ์ก็คงอยู่ไปไม่รอด ถ้าหากว่านั่งประชาสัมพันธ์ก็คงจะไหวเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอัมพฤกษ์เป็นปีที่13ครับผม ปีที่13
ดีเยอะเสียงยังออกฟังยังชัดอยู่นะถ้า
ก็บางทีมันไม่ชัดครับบางทีผมต้องใช้ยาวัด ที่เนี่ยว่า ไอ้เขาวงกต
อืม
มันมีใช้อมไม่แป๊บมันก็เสียงมันก็ชื่นเหมือนเก่า
อ๋อ ไม่งั้นปลายประสาทมัน เร็วๆนะใช่ไหม
ครับผม
ลอย
ก็ หมอเขาบอกว่าบอก ทำใจนะ
ๆอืม
เขาคงไม่หาย ไปพูดไหนไม่ได้เขาพวกหัวหน้าทีมงานก็โทรมาด่าหาว่าเราดังเราแยกวง
อ่า แล้ว
เลยนึกถึงหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดีในอุทัยธานี
อืม
อำเภอทับทัน งานที่สระบุรีที่อำเภอแก่งคอยงานเหลือ7 วัน
อืม
ผมเลยบอกว่าอธิษฐานหลวงพ่อผมเป็นหนี้เขาเยอะนะแล้วผมโดนด่ามาก5 วันของ7 วันนี้ผมไปพูดได้ แต่ผมไปพูดได้แล้วผมจะถวายน้ำชาหลวงพ่อ คือน้ำชาหลวงพ่อเคลือบนั้นก็มีเหล้าขาว มะขามเปียกเกลือ5 วันเนี่ยผมก้นจากก้นถัดไปตามดินเนี่ยผมลุกขึ้นยืนได้วันที่6ผมเก็บผ้าเข้าลงกระเป๋าวันที่7เราเดินทาง ไปที่อำเภอแก่งคอยไปพูดอีก10 วัน 10 คืน เขาให้ค่าตัวมา10 วัน 10 คืนเขาให้มา 15,000 ให้มา 15,000 ตั้งแต่นั้นก็อย่างว่าเนี่ย ผมก็ได้อาศัยงานประชาสัมพันธ์ครับผม ถ้าหากงานประชาสัมพันธ์ไม่เข้าก็เป็นอันว่า ไปไม่รอด
แล้วทุกวันนี้ยังมีงานเข้าไหม นะ
ตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ครับตั้งแต่โควิดมันเข้ามาอาละวาดไม่มีเลยครับมีแต่เงินคนผู้เบี้ยผู้อะไรเงินเบี้ยยังชีพของคนแก่เขา
ครับคนพิการ
ครับพิการไม่ได้ครับพิการเขาไม่ให้
ฮะ
พิการเขาไม่ได้ให้ผม
ทำไมไม่ให้อ่ะ
ไปขอเขาไม่ให้
เพราะ
ก็ ในวันในเดือนตุลานี้ก็ได้เงิน สงเคราะห์องค์การทหารผ่านศึกให้มา1,000เดือนที่จะถึงเดือนข้างหน้านี้ งานประชาสัมพันธ์ที่จะเข้ามาใหม่ก็มีวันที่11เดือนตุลา วันที่11วันที่11แล้วก็13วันที่25มันก็อย่างว่ามัน
เดี๋ยวตอนนี้โยม มันยังไม่ได้เงินของ อัมพฤกษ์เหรอ คนพิการนี้
ไม่ได้ครับผมขอเขาก็ไม่ให้
และ การเดินแขนยังใช้ได้เหมือนเดิมไหม
ก็บางทีทรงตัวไม่อยู่ก็บางทีนั่งขี่รถไปรถไปบางทีล้มเลย
เอางี้โยมลองเดินให้อาตมาดูเดี๋ยวอาตมาเผื่อมีคนดูรายการเดี๋ยวมีคนช่วย เพราะช่วยไปหลายคนแล้ว ว่าเป็นไหมเดี๋ยวจะได้เห็น ว่าตามความเป็นจริงสภาพเป็นไงเดี๋ยวดู เดี๋ยวโยมดู
ต้อง อย่างนี้แหละครับผมก็เดินอย่างเงี้ย ขาข้างซ้ายเนี่ยมันอ่อนแรงครับผม ทีพับไปเลยครับ เนี่ยมันจะให้ไวก็ไวมันได้แค่นี้ครับผม
เอาไหนลองเดินเดินเดินหันกลับมาดูดิ
ขาข้างซ้ายมันแย่ครับผม
แล้วแขนน่ะ
แขนก็เหมือนกันครับเพียงแถบหนึ่งเลย
แขนยกขึ้นได้ไหม
ยกขึ้นได้แค่นี้ บางทีย้ายยกขึ้นนี่ก็ต้องชูขึ้น
แล้วลองยกเองดิ
ยกขึ้นได้แค่นี้ แต่จะให้ช่วยจะให้ขึ้นอย่างนี้ก็ต้องช่วยยกขึ้น อันนี้ไปอย่างเงี้ยผมก็ไปของผมอย่างเงี้ย
อ๋อแขนได้แค่อย่างนี้เองไง
ครับผม
ยกได้แค่ไหนไหนยกอีกที
ครับแค่นี้
อีกได้ไหม
ไม่ได้แค่อย่างเงี้ยจะให้นั้นก็ดันขึ้น
อ๋อ
ผมหมดโอกาสที่จะทำงานแล้วเมื่อก่อนผมทำงานหนักมาเยอะ ที่มันจะล้มเลยครับวันนั้นล้มตรงเนี้ยตรงที่ตะกร้าอยู่
สภาพงี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเพราะ
เป็นแค่อัมพฤกษ์อยู่เลยครับผมยังไม่เป็นอัมพาต
อัมพฤกษ์ก็เขาก็ให้แล้วแต่เพียงแต่ว่าแขนยกได้ครึ่งเดียวเดี๋ยวให้ ลองพิจารณาดูเอาอย่างนี้ แขนยกได้แค่นั้นเองใช่ไหม
เท่าแค่นี้ ถ้าจะให้ส่งนะให้ยกตัวชูขึ้น
ก็นี่เท่ากับ มันไม่ปกติแล้วนี่ เอาอย่างนี้เดี๋ยว โยมบอกเบอร์โทรศัพท์โยม ลองบอกเบอร์เข้าไปในเครื่องว่าเผื่อมีใครจะติดต่อมาว่า ลักษณะอย่างนี้ อยู่ในข่ายที่จะ
เบอร์โทรศัพท์ผม ในงานที่ผมเขาให้ผมไปประชาสัมพันธ์ผมจะใช้นามว่าลุงศักดิ์นบันหมี่ครับผม
ไม่ได้เอาเบอร์แค่เบอร์เดียวพอโยมบอกเบอร์มาเลย
086 123 6554 086 123 6554ครับผม
ชื่อรุ่งศักดิ์นะ
ลุงศักดิ์นบันหมี่แต่ชื่อจริงชื่อสุรศักดิ์ครับ
ไม่เป็นไรเอาตามนี้นะ
แต่ใช้ในนามที่ผมจับไมค์ผมใช้ว่านามลุงศักดิ์นบันหมี่ครับผม
เอาตามนี้เลยกันนะ ทีนี้ ก็เดี๋ยวลองดูว่า ถ้ามีคนเห็นแล้วคลิปเมื่อกี้ว่าลักษณะอย่างนี้อยู่ในข่ายที่เขาจะ จัดอยู่ในการ เป็นอัมพฤกษ์ ที่จะได้เงินไหมลองดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีใครเดี๋ยวโทรมาเองนะ
ครับผม
เพราะตอนนั้นไปราชบุรีก็มีคนเป็นแล้วก็ตอนนี้ก็ได้บัตรคนพิการไปแล้วก็ได้ทีแรกหมอไม่ยอมให้อย่างเดียวก็หลังก็ได้ เดินอยู่เป็นรอยแล้วมือ
ผมขอไว้ตั้งปีที่ผมเริ่มเป็นใหม่ๆเขายังไม่ให้ผมเลยผมไม่ให้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่ให้ก็คือไม่ได้
ก็เดี๋ยวดูเพราะมือมันยกได้อยู่แค่ขนาดนี้เรา
มันมือข้างซ้ายบางทีถือของไปหลุดเลยครับบางทีลุกเร็วถ้วยโถกำลังหลุดว่างว่างว่าง
ไปประสาท
อาศัยได้ข้างขวา
นิ่งไปเลยเนาะ
ครับผม
มันไม่สั่งการใช่ไหม
ครับมันไม่สั่งการ
อ่อนแรงไปในตัว งั้นเดี๋ยวเอาข้าวมา ไปบอกเอาข้าวมาสัก6 ลูกนะกับข้าวมาชุดหนึ่ง6 ลูกข้าวมาชุด แค่ สังขารวัย เมื่อกี้จะบอกอายุเท่าไหร่นะ 78ใช่ไหม
78 78ครับผม 78เข้า79แล้วล่ะ ก็ตอนนี้เงินคนผู้สูงอายุก็ได้แค่700ก็ทุกเดือนวันที่10ทุกของเดือนทุกเดือนไป จะได้ในช่วงนี้
ก็ผ่านมาก็แวะถามไถ่สุขทุกข์ชาวบ้าน ใครอยู่ยังไงถ้าพออยู่พอได้ก็ ถามไถ่กัน อะไรจุนเจือได้ก็แบ่งปัน
ดีครับท่านพระคุณท่าน ดีอย่างผมก็นึกว่าผมดีมากเลย เพราะว่า ผมยังมีโอกาสได้เดินได้บางคนเขาหมดติดเลย แต่ใช้บารมีหลวงปู่เคลือบวัด หนองกระดีในอุทัยธานีแท้ๆเลยครับที่ผมได้รับความเมตตาจากท่านให้ความ ที่ผมเดินได้ไปได้ทุกวันนี้ในขณะทุกวันนี้
นี่เป็นข้าวหอมมะลินะ
ครับผม
นี่ก็ประหยัดไปเป็นพันแล้ว
ครับ ในงานที่ว่าอยู่ที่รอดมาทุกวันนี้ก็เพราะงานประชาสัมพันธ์ ไปทั่วราชอาณาจักรจะเป็นสุราษฎร์ธานีเป็นนครศรีธรรมราชเป็นแถวเหนือก็เหนือสุดแถวอีสานก็ไปอีสานทุก แถวกาญก็ไปจังหวัดกาญ
เอา
สุพรรณบุรีกาญอะไร
ไหนลอง เซมหน่อยดิ sample หน่อยสมมติว่าญาติโยมกำลังเดินมาเป็นกลุ่มอ่ะทีนี้โยมกำลังอยู่ในงานเป็นงานอะไรก็ได้เอาโยมเชิญหน่อยลองคุยดู ลองดูว่าทักษะ
นะผมคือตอนนี้มีโอกาสผมขอให้เชิญชวนมวลพุทธบริษัทเดินเข้าสู่เขตวัดลานบุญอุ่นลาสี วันนี้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลตามประเพณีนะดังจะชี้ช่องให้ได้เห็นทางกัน สมมติว่าในธูปเทียนทองที่คณะกรรมการได้วางไว้นั้น สำหรับธูปเทียนทองที่คณะกรรมการได้อธิบดาพี่น้องได้นักบุญที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้บรรดาพี่น้องที่เคารพทุกท่านโปรดอย่าคิดว่ากรรมการของวัดจัดจำหน่ายขายให้ เพราะเห็นอกเห็นใจบรรดาพี่น้องที่เดินทางมาจากแดนไกลมาสร้างบุญกันเอาไว้ด้วย ทางคณะของคณะกรรมการของวัดของเรานั้นจึงได้มีกระจิตคิดอำนวยจัดดอกไม้ธูปเทียนทองที่มีความสดสวยมอบให้ทุกคนที่เดินทางมาสร้างบุญ ด้วยอาองค์พุทธอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทางคณะกรรมการได้นิมนต์มาประดิษฐานไว้ให้บรรดาพี่น้องทุกท่านได้ก้มกราบนมัสการเปรียบปานไปเปรียบทุกคนได้ไหว้พระพุทธพิสุทธิ อันเทียนทองส่องแสงแรงเจิดจ้านั้นแทนค่าพระธรรมประจำสีจะเป็นมวลดอกไม้มวลบุปผามวลมาลีเปรียบน้องบรรดาน้องพี่ได้ไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงคุณนะท่านหนอ บรรดาพี่น้องที่เคารพหนออยากจะให้วัดเราสวยเราก็ต้องช่วยกัน อันวัดจะอยู่คู่ล่าถ้าพวกเราช่วยกันซ่อมสร้างสวยไม่สั่งสร้างเสริมเฉลิมศรี พี่น้องทุกคนจะอยู่เย็นเป็นสุขทุกราตรีประชาชีนั้นมีอยู่คู่โลกา อันวัดจะล้างว่างเปล่าถ้าพวกเราห่างทางหันหลังให้วัดไม่ช่วยกันจัดหา เราจะปล่อยให้กุฏิผุพังตลอดกระทั่งศาลาเพราะว่าชาวประชาทุกคนไม่ค่อยจะสนใจ เราจะปล่อยให้แต่ท่านสมภารวัดให้ท่านจัดก่อสร้างกันจะไหน เพราะตอนนี้ทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดก็ยังขาดเรื่องปัจจัยเพราะเจ้าวาดของวัดเหล่านั้นไซท่านไม่ได้ทำไร่ทำนานะท่านเนอะ นี่ครับ
เอานะ <laughs> เอาใครฟังแล้วจะโทษ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่สร้างบุญกันด้วยแบงค์วันข้างหน้าต่อไปให้เป็นเศรษฐีมีแบงค์เราจะได้นำแบงค์ไปฝากแบงค์ทั้งหน้าแล้งและหน้าฝนนะไม่เนาะ วันต่อไปเราจะมีสตุ้งสตังเราจะซื้อรถยนต์ซื้อเรือยนต์เราจะได้ขนแบงค์ไปฝากธนาคาร อนุโมทนาสาธุนะทุกท่านเนาะ
เอาทำไป1,000 1,000 อาจจะใช้ไหม
โอ้ใช้ครับใช้ โอ้โหดีมากเลย
หาเจ้าของเจอแล้ว
เอาไป 1,000นะเก็บไว้ใช้
โอ้โห ให้เจ้าของ
กราบไว้แล้วเถอะคุณ
อันนะ
ปัจจัยนั้นเป็นเศรษฐี 1,000 ล้านนะครับนั่นเนาะจะได้มีบ้านหลังยาวๆจะได้สร้างตึกสร้างเทาให้เขาเช่าเขาอยู่เป็นลำดับช่วงต่อไปครับท่านเนาะ อนุโมทนาสาธุครับทุกท่าน
พอบอกว่านี่ เอามาอีก1,000 มาใหม่ละพูดอีก
ขออีกรอบนึงครับขออีกรอบนึงครับ อันนู้นกว่า
ไม่พัน
ให้
พูดอีกฝากเป็นเอกเลขเป็นโท
ขอบคุณนะไม่เนาะ ถ้ารับราชการให้เจ้าเป็นเจ้าคนนายคนเนาะ เจ้
เขาไม่ได้โลภอะไรต้องการหมื่นล้านนั่นเอง <laughs> ไปแล้ว
นี่ครับ
อย่าลืมพุทโธด้วยนะ
ครับผม
ภาวนาพุทโธไปนอนนั่งไปพุทโธกำหนดไปพุทโธพุทโธเพราะนั่นคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
พุทโธ ครับผม
นะพุทธเจ้า
ผม เมื่อปี 2500 ผมบวชบรรพชาเป็นสมณเณรที่วัดเขาวังงาม500 500 1 500ขึ้น101ผมสอบน้ำโท501ขึ้น102สอบมาทำตรีทำโทแล้วก็503แล้วสอบแล้วทำเอกคู่บริเรียน3สุดตกเลยศึกทั้งสองที่เลยตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยบวชเลยครับท่าน
ก็ให้บริกรรมพุทโธไปนะ
ครับผมครับ
เพราะว่า พระอยู่นอกกายอย่างเดียวไม่พอต้องพระอยู่ในใจด้วย
ครับ
พระอยู่ในใจก็คือพุทธะเท่านั้นนะ
ครับผม
แล้วก็ พุทโธไป จะได้มีกุศลติดตัวไป
ก็ทุกวันนี้อธิษฐานนะนัตถิเมสรณังอัญญังอันที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีข้าพเจ้าขอระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเป็นที่พึ่งตลอดไปก็ยังว่านอนก็ภาวนา
ไปพุทโธ
จนถึงพระสงฆ์
เอาไปแล้วนะ
ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะในความเคารพทุกท่านเลย
และนี่ใครเนี่ย
อันนั้นก็อีกหลังคาหนึ่งบ้านโน้นครับนั้นก็อยู่คนเดียว
ฮะ มาอยู่คนเดียวมาคุยกันหน่อย โอ้กระเป๋าใหญ่จังเลยมีเงินเยอะเดี๋ยว ฮะอยู่คนเดียวเอาเก้าอี้มา อยู่คนเดียวเดี๋ยว โยมนั่งเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่ง โอ้ไปซื้อไข่เป็ดไข่ไก่มาเหรอ
ให้บ้านนู้นเขาให้มา
อ๋อบ้านนู้นเขาให้มาโอ้ใจดี เอาไป จะโยม
อันนี้สูงกว่าครับทุกคน
ให้โยมนั่งเก้าอี้ข้างล่างเอาเก้าอี้ไปนั่งแล้วจะมานั่ง นั่งตรงนี้ เอาไข่ออก นี่
นั่งนั่งนั่ง
ไม่เลย
นั่ง
หันมาทางจะมานั่งหันมาเอี้ยว อย่างเงี้ยใช้ได้ ขยับเก้าอี้มาอีกนิดไกลไปนิด
ขยับอีกเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยวลุกแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาลุกแป๊บนึงลุกแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆปวดหลัง
ปวดหลัง
นะครับนั่งเลยครับ
พอนั่งดีๆนี่ไข่เขาให้มาเหรอ
จ้ะ
ไข่เป็ดไข่ไก่
จ้ะเขาไปเลี้ยง
ฮะ
เขาก็เลยให้มา
ขอไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ แล้วโยมอยู่กี่คน
คนเดียว
อยู่คนเดียว
ค่ะ
ถามจริงๆ
อยู่คนเดียว
กลัวผีไหม
ไม่กลัว
เคยเห็นไหม
ไม่เคย
แล้วถ้าเจอทำไง
ขอหวยเลย
โอ้โหพูดอย่างนี้ทุกคนเลย <laughs> ขอหวยเลยเจอจริงๆนะกลัวจะขนหัวลุก
หนูไม่กลัว
ไม่กลัว
ค่ะ
ทำไมจึงไม่กลัว
ไม่รู้สิ
โอ้ อยู่คนเดียว
จ้ะ
ก็ไม่กลัวความมืดใช่ไหม
ไม่กลัว
เดินไม่ได้ไม่ต้องมีไฟฉายก็กล้าเดิน
เดินได้
เดินได้กลัวงูไหม
ไม่กลัว
ฮะ
กลัว
กลัวนึกว่าไม่กลัว
ร้อน
อายุเท่าไหร่แล้ว
54ค่ะ
54แล้วทำไมอยู่คนเดียวสามีลูก
สามีตาย
ตอนอายุเท่าไหร่สามีตาย
อายุ40
เหรอเป็นอะไร
กินเหล้า
กินเหล้าอีกแล้วตายเพราะเหล้าอีกแล้ว แล้วลูกอะ
ลูกแฟนเก่าเอาไปเลี้ยงหมด
ลูกแฟนเก่าเอาไปเลี้ยงสามีใหม่คือตาย
ค่ะ
อ๋อสามีแรกคือเลิกกัน
เลิกกัน
แล้วก็เลยอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วโยมทำอะไรตอนนี้
ทำอะไรไม่ไหวเป็นโรคหอบหืดแล้วก็เบาหวาน
อ๋อหอบหืดเบาหวาน
จ้ะ
เราอยู่กินยังไงทีนี้ถ้าทำงานไม่ได้
บ้านโน้นให้มั่งบ้านนี้ให้มั่ง
เหรอ
อันนี้ก็ไปช่วยเขาหั่นพริกแกงเพิ่งกลับ
มีเสื้อไหมครับเนี่ย
จ้ะ
เสื้อมีเยอะ
ทีนี้ บ้านนี่แหละ
จ้ะบ้านนั้นหลวงปลูกให้
อ๋อหลวงปู่ให้
จ้ะ
มีเส้นนี่หลวงปู่ให้เส้นสายดี
เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนี้ มันเป็นขี้ฟากต้นไม้ล้มใส่ หลวงเขาก็เลยมาปลูกให้
นึกว่าเส้นดี อ๋อ
เส้นก๋วยจั๊บ
เส้นก๋วยจั๊บ แล้วทีนี้ หอบด้วย หืดด้วยเบาหวานด้วยหอบหืด
เป็นหอบหืดเลย
เป็นยังไงเวลาหอบหืดอาการมัน
มันโดนฝนก็ไม่ค่อยจะได้ไง มันจะหอบขึ้นมาเลย
หายใจ
หายใจไม่อิ่มแล้วก็มันจะแน่นคอ
ทุกวันนี้ยังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไหม
เพราะไม่ค่อยได้ค่าแล้วตั้งแต่เข้าธรรมะ
อ๋อเข้าธรรมะ ไป
แต่ไม่ค่อยได้ไปก็เขาเพราะนั่งไม่ค่อยจะไหวปวดหลัง
เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม เชื่อไหม
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้วจะทำไงถึงจะเชื่อ
ทุกวันนี้เมื่อก่อนก็ไปหาตกเบ็ดแต่ชุดนี้ไม่ได้ไปแล้ว ตั้งแต่เข้าธรรมะแล้วไม่ได้ไปเลย
นะ
ตั้งแต่เข้าธรรมะแล้วไม่ได้ไปตกเบ็ดเลย
เข้าธรรมะแล้วทำไมจึงยังไม่ค่อยเชื่อเวรกรรมสักเท่าไหร่เพราะ
เพราะไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขา
ฮะ
เพราะไม่ค่อยได้ไปไหน
แล้วเกี่ยวอะไรกับไม่เชื่อเพราะไม่ได้ไปไหน
เขาไปเห็นมาไง เราไม่ได้ไปเห็นมา
อ๋อต้องเห็นนรกก่อนถึงจะเชื่อเห็นสวรรค์ก่อน อ๋อที่ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง
ได้
อย่างนั้นใช่ไหมแต่ลึกๆในหัวใจเชื่อไหม
ก็เชื่อบ้าง
เชื่อบ้าง แล้วเชื่อมีสวรรค์มีนรกไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อใช่แสดงว่าก็ต้องเชื่อกรรมแล้วเพราะว่าคนทำชั่วก็ต้องไปนรกคนทำดีต้องไปสวรรค์
จ้ะ
ก็แสดงว่าเชื่อที่
พร้อม
แล้วที่หนูอยู่อย่างนี้หนูคิดว่ามีเวรกรรมอะไรไหมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ แล้วมามีโรคภัยไข้เจ็บสามีคนแรกก็ หย่ากันคนที่สองก็ หวังจะพึ่งพาก็ตายจากอีกแต่สุดท้ายอยู่คนเดียว คิดอะไรบ้างไหม
คิดแล้วทำไงได้แล้วหลวงพ่อ
อ๋อคิดจะทำไงได้
เพราะมันทำงานไม่ค่อยจะไหว
คิดเรื่องนี้ไงเรื่องว่าเรื่อง กรรมที่เราเคยทำมา ที่ให้ผลเป็นทุกวันนี้ก็เพราะเราไม่ได้สร้างกรรมดีมาสักเท่าไหร่เราจึงเจอสิ่งที่ไม่ค่อยสมประสงค์ นี่50 กว่าใช่ไหม
จ้ะ
โอ้นี่ บ้าน หลังนู้น
จ้ะใกล้กันนี่เนี่ย
ใกล้กัน
ไม่ใช่หลังริมนู้นนะหลังกลาง หลังสีขาวเนี่ย
หลังที่มีถุงปุ๋ยนั่นน่ะ
จ้ะ
แล้วมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้เห็นกระเป๋าใหญ่เบ้อเร่อเลย
โทรศัพท์ค่ะ
โอ้ โทรศัพท์
แล้วก็ยาพ่น
ยาพ่น
มีติดตัวอยู่10 บาท
มีติดตัวอยู่10 บาท
จ้ะ
ถ้าโจรปล้นโจรผิดหวังเลยล่ะ กูนี้ซวยจริงๆโจรบอกปล้นใครไม่ปล้นปล้นได้ตั้ง10 ล้าน <laughs> สงสารโจรน่ะกลัวโจร จะกลับมาด่าทำไมมึงกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้แล้วใส่เงินอยู่10 บาท แต่เราบอกเอาก็อยากโง่เองดูคนไม่ออกหรือไงว่าฉันรวยนะ
อืมใช่
เอาอย่างนี้เดี๋ยว ไปเอา ข้าวมาสัก หุงกินเองไหมลูก
ของกินเองเหรอ
เอามาไว้สัก8 ลูกเลยไป8 ลูกกับข้าวชุดหนึ่งนะ เอาปลากระป๋องมา2 ชุดนะ ไปบ้านไปดูบ้านหน่อยไป
บ้านรกค่ะหลวงพ่อ
รกก็ไป หนูอยู่ได้ เอาไข่ไปด้วย นี่มีไข่และพริก โอ้ รกอย่างเดียวไม่ว่าร้อนด้วยสิ ฮะ
ไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ ไม่มีใครอยู่หรอก
ไม่มีใครอยู่เอา
ท่านไม่อยู่เหรอลุง
แล้วบ้านป้าอยู่ไหน
เนี่ยหลังนั้น มันทางมันรกไม่ต้องไปแล้วค่ะหลวงพ่อ
กลัวรก โอ้โห กลัวบ้าน แล้วเอายกของไปเองแล้วกันนะเพราะจะให้เขายกของไว้ให้
จ้ะ จ้ะ
ยกไปไหวไหม
ยกไหวไหมบอกปวดเอวด้วยเนี่ยเอาสิ
ปวดเอว
ไหวไหมครับจะได้ยกไปให้
เห็นไหม อ้าว
ไหวไหม
ไม่ไหวก็พาไปที่บ้าน
ไป
ไป
บ้านไหนอ่ะ
โน่
เนี่ยหลังนั้น
ไปรกก็รกลองดูดิรกขนาดไหน ดูว่างูจงอางมีไหม ถ้ามีเดี๋ยวจะได้วิ่งไม่ใช่อะไร บอกวิ่งบอกพระช่วยด้วยบอกพระไปก่อนแล้วจะช่วยไงโยม โยมอย่าคำแต่มาบอกโตสุดท้ายท่านเจ้าคุณนี่พึ่งไม่ได้จริงๆบอกพระช่วยด้วยบอกพระไปก่อนโยมแล้ว นี่เนาะ เนี่ย ความจริง หลังนี้ใช่ไหม เอาแล้วข้าวสารขึ้นไปเลยไปเอาของไปวาง ขึ้นระวังนะโยมบันไดอาจจะรับน้ำหนักได้ เท่าไหร่ โอ้ โอ้นี่ปวดหลังเนาะเดินหลังยังงอเลย โอ้นี่ไปขอไข่เข้ามาเขาไหว้เจ้า ไปเจ้าเลี้ยงนะนี่ไม่ธรรมดา นี่โยมคนนี้เจ้าเลี้ยงนะไม่ธรรมดาไปขอของที่เขาไหว้เจ้ามา มีไข่มีอะไรเจ้าเลี้ยงนั่นนะ เจ้าที่เจ้าทางเลี้ยง โยมนุฟังโหเส้นใหญ่ขนาดบอกไม่ใช่เจ้าที่เมื่อกี้ไปไหว้มา นี่ก็ปวดเอวด้วยโยมปวดเอวขนมปลากระป๋อง2 ชุด
เนี่ยมีกางเกงนะพี่อย่างนี้ใส่ได้ใส่ง่ายแล้วก็มีผ้าถุง
เอา นี่
อย่างเงี้ยใส่ง่าย
ใส่ได้สบายเยอะ
อย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยมีผ้าถุงอยู่ด้วย
เอาเงินไว้สัก 4,000 ไป มีเงินอยู่10 บาทเอง เอาไข่มาอีกชุดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ไข่เดี๋ยวโยมคนเดียวจะกินทันไหมเดี๋ยวเยอะไป
ง่ายจ่ายเงินเฉย
ฮะ50 ลูกนี้เดี๋ยวมากเกินเอาพอไข่ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง พอแล้วเอาเงินไป 4,000 แล้วกันเอาเก็บไป ทีนี้หัดไหว้พระพุทโธบ้างนะ กำหนดพุทโธ ไหนลองพุทโธดูที่
โธ
พุทโธไปเรื่อยๆลองพุทโธให้
พุทโธพุทโธ
อยู่ข้างในพุทโธ
จ้ะ
ต่อไปนี้จะทำอะไรให้พุทโธอยู่ในใจพุทโธพุทโธนะจะได้พอมีบุญติดตัวไป
จ้า จ้า จ้า
นะ แล้วเงินเก็บไว้ดีๆนะอย่าไปใส่กระเป๋าหมดนะทีนี้
จ้า
ไปแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เมื่อกี้ต้องให้ภาวนาอะไรนะ
พรไม่เป็นค่ะ
ฮะ
หนูไพ่พรไม่เป็น
ไม่เมื่อกี้ที่บอกว่าให้ภาวนาอะไร
อ๋อพุทโธพุทโธค่ะ
พุทโธนะถ้าบอกว่าพุทโธมันไม่เป็นเดี๋ยวจะเอาเงินคืนแล้ว
จ้า
หัวเราะหัวเราะ
ขอบคุณนะคะ
เอามาแล้วเนี่ย เอาเนี่ยเอามาแม่เทพธิดา2เอาให้อีก1,000เป็น 5,000 เก็บไว้
ขอบคุณนะคะเจริญเจริญนะคะ
พุทโธ
ขอบคุณค่ะพี่
ไป
เนาะให้กันนี่กันให้
พุทโธ เนี่ยดูชีวิต อยู่ปวดเอวด้วยนะ นี่ไปกินไม่ธรรมดานะเจ้าเลี้ยงนะคนนี้ <laughs> เจ้าที่เจ้าทางวันนี้เขาไหว้เจ้ากัน เจ้าเลี้ยง พุทโธ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วสาธุสาธุ เดี๋ยวดูว่ามีใครเห็นอาการโยม ถ้าคนโทรมาก็เดี๋ยวก็ติดต่อเอง อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บ้านอยู่ใกล้กับลุงเมื่อกี้เดินมา เนี่ยบุญสัมพันธ์ก็เจอกันเมื่อกี้เขา ได้ไข่เป็ดไข่ไก่มา 5-6 ฟอง เขาไปขอ เขาให้มาเขาบอกว่าเขาไหว้เจ้ากันวันนี้ เขาไหว้เจ้าที่ เขาให้มา สามีคนแรกก็เลิก แล้วลูกก็ไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็สามีคนที่สองก็เสีย ตั้งแต่อายุ40กว่า ตัวเอง50กว่า ตอนนี้เป็นหอบหืด แล้วก็ปวดหลังเมื่อกี้เดินเห็นหลังงอนะ หลังงองอ ชะตา บางคนบอกแล้วว่าเขาไม่ได้วาดว่าโลกนี้ จะสวยสักขนาดไหนเขาไม่ได้เพ้นสีอะไรลงไป ในชีวิตมากมาย แค่เพียงอยู่ กันตายเท่านั้นเอง โยมดูไว้นะอย่าประมาทอย่าประมาท ใครไม่ทุกข์จริงก็อย่าเพิ่งยิ่งหาเรื่องทุกข์ อย่าไปปรุงแต่งให้มันวุ่นวายมากอย่าไป แสดงอารมณ์ ฟุ้งซ่านเกินอย่าไปหงุดหงิดมากอย่าไปโมโหโทโสจนเลยเถิด ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผ่านทำให้เราเครียดเป็นโรค หัวใจหรือทำให้สิ่งที่เรามีต้องแตกแยกกันไป เพราะสุดท้ายคนนี้อยู่ก็เพราะว่าครอบครัวเขาไม่มีนะเขาอยู่แค่คนเดียว โลกใบนี้ แม้จะกว้างใหญ่ไพศาล แค่ไหนแต่ใจเขาก็เหมือนเขาอยู่คนเดียวตอน เอาว่ากันไป ขอเจริญพรนะโยมนะ